วันนี้เป็นวันพุธที่ห้า เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานหลวงพ่อฉันจังหันเสร็จแล้วก็ไป เยี่ยม เยียน ปู่เหลิม จังหวัดเลย เพราะท่าน จะจัดผ้าป่าระดมทุน ที่ทางที่สร้างศาลาเสร็จแล้ว แต่เงินมันยังไม่เสร็จ หลวงพ่อก็เลยเอาไปสมทบเนื้อคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเอาปัจจัยวัดของเรานะ่ะไปช่วยสมทบผ้าป่า สองแสนบาทเมื่อวานพวกเราอนุโมทนาสาธุเนอะ ไม่ใช่เงินหลวงพ่อหรือเงินวัดอย่างที่ว่านะหลวงพ่อไม่มีเงินหรอก มีศรัทธาญาติโยมมาถวายเข้ามาหลายครั้ง หลายหนต่างกลัมต่างวาระ เก็บรวบรวมไว้ก็เออเป็นก้อนขึ้นมาก็เพื่อ วัดวาศาสนาส่วนหนึ่ง สาธารณประโยชน์โรงร่ำโรงเรียนโรงพยาบาลอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือเมื่อวานกันคือว่างวัด <coughs> ไปกลับมาก็ค่ำเมื่อวานเนี่ย แล้วก็วัน พรุ่งนี้หลวงพ่อ เองก็คงจะได้ ออกจากวัดไปอีกนะลูกหลานนะ สองสามวัน คงจะไปธุระศาสนกิจ กลับมาก็คงจะเป็นวันที่ ที่เก้า ไปวันที่หก กลับมาวันที่เก้า วันที่เก้าก็คงจะไป งานของหลวงปู่สวง งานหลวงปู่สวงจังหวัด <coughs> ยะโสธร หลวงปู่สวงเนี่ยบางคนลูกหลานรุ่นใหม่เขาอ่านว่าสรวงสวรรค์ <laughs> ตามตามไม่จริงก็เป็นหลวงปู่สวงนะวะ พวกเราอ่านว่าหลวงปู่สวงนะ จะมีคนอ่านว่าสรวงอีกต่างหาก หลวงปู่สรวง นี่แหละงานของ พวกเราก็ถึงยังไงช่วยๆกันคิดนะ หลวงพ่อก็มีแต่ย้ำแล้วบอกอีก วันที่งานของเรา อันไหนควรจะเป็นยังไง ช่วยๆกันคิด แต่หลวงพ่อพูดได้คำเดียวว่าคงจะมากนะลูกหลานนะคน พูดได้อย่างนั้น แต่ใจถึงจะมากจะน้อยก่อนเนี่ย เขามาด้วยศรัทธา ที่มา เราก็ไม่ได้เชื้อเชิญเราไม่มีบัตรเชิญ เราไม่มีใบฎีกา อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนั่นแหละ แต่ว่าถึงยังไงพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาก็มาด้วยน้ำใจ พวกเราจะต้องต้อนรับขับสู้ด้วยน้ำใจเช่นเดียวกัน ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว <coughs> นั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านทุกคนนะช่วยๆกันคิด ต้อนรับ เอายังไงยังไง ก็สุดแท้แต่พวกเรานั่นแหละ <coughs> แต่พร้อมกันก็ให้พวกเราทุกๆท่าน ถึงจะมีการมีงาน ข้างนอกมากมายขนาดไหน แต่ งานภายในใจงานส่วนตัวของพวกเราอย่าได้ขาดตกบกพร่อง อันนั้น จำเป็นสำคัญ ส่วนตัวคืออะไรหลวงพ่อนะเรื่องภาวนานะ เรื่องจิตภาวนานะสำคัญ เรื่องภายนอก เราก็ทำหน้าที่แต่เรื่องภายในของเราเราต้องคิดอ่านกลั่นกรองไตร่ตรอง โดยสม่ำเสมอ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานไปสักเท่าไหร่ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่กระโดดแรงกระโดดกาเต้นแรงเต้นกา ออกหน้าออกตาในชุมชนสังคมสาธารณประโยชน์ พอต่อมาหายเงียบ สรุปแล้วก็คืออะไรก็คือ เหมือนกับเรา ออกโรง เล่นโขนเล่นงิ้ว เล่นละครลักษณะอย่างนั้นแหละ มันมีจุดจบ ผลในสุดก็ปิดฉาก ชีวิตของเราก็เหมือนเหมือนนั่นไม่แพ้กัน ไปโน่นไปนี่ทำโน่นทำนี่แสดงโน่นแสดงนี่บอกกล่าวโน่นบอกกล่าวนี่ ผลในสุดก็หายเงียบไป ไปไหน ตายแล้วนะ พอตายแล้วไม่รู้ไปไหน มนุษย์ของเราก็หมดจบว่าตายแล้วก็จบแล้วไม่รู้จะทำยังไงตายแล้วนะ แต่ว่าเรื่องส่วนตัวนะ ที่ตายแล้วนะ <coughs> จุดนั้นแหละ ในหลักของพระพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จุดนั้นแหละ จุดที่พวก ที่ท่านกล่าวเตือนย้ำ ว่าออกจากร่างนี้แล้วจะไปไหน <coughs> เรามีทุนแล้วยังมีคุณงามความดีเพียงพอหรือยัง มีบุญกุศลในจิตใจของเรา เป็นไปได้เพียงพอหรือยัง เป็นที่อุ่นใจหรือยัง อันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิด ไม่ใช่ว่าจะเต้นแรงเต้นกา กระโดดโลดเต้นอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางแผนอนาคต ไม่น่าจะถูกนะ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงย้ำเตือนว่าถึงจากพวกเราจะทำงานทำการทำงานภายนอก บริบูรณ์ถูกต้องขนาดไหนก็เถอะแต่ส่วน งานภายในของเราต้องคิดนะ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราท่านทั้งหลายเอง พวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้มองตนเอง มองตนเอง คนอื่นมองก็ไม่ได้ เรามองเรา เรามองใจของเรา เราเป็นที่อุ่นใจหรือยัง บุญกุศลเพียงพอหรือยัง นี่แหละการสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าจะว่าไปไม่ได้ลงลงทุนไม่ได้ลงทุนอะไรมาก เมื่อเราทำการทำงานหรือว่าช่วงไหนว่างๆวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงหาเวลา หาเวลาหาเวลาให้ตนเอง <coughs> ถ้าเราไม่หาเวลาไม่มีเวลา คนเราครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ต้องมีเวลา ถ้าหมดเวลาก็คือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วหมดเวลา ถ้ายังมีเวลาทั้งจะทั้งมีลมหายใจเข้าออกอยู่ต้องมีเวลาต้องหาเวลาให้ตนเอง เวลาตนเองคืออะไร นี่แหละ หามุมสงบ วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระ วันไหนก็ได้ที่วันเราว่างๆงาน ไม่ใช่จะทำงานอยู่ตลอดมาหาไม่ใช่ว่าหาเรื่องให้ตัวเองทำงานอยู่ตลอดไม่ใช่ ในช่วงที่มันว่าง เราก็หามุมสงบเข้าไปห้องพระก็ได้ห้อง ส่วนตัวก็ได้ปิดประตูหน้าต่างปิดโทรศัพท์ บิดวิทยุโทรทัศน์ทั้งหมด เราจะสงบจิตสงบใจ เข้าสู่ เป็นปลีกวิเวกพูดง่ายๆ ปลีกวิเวกให้กับตนเอง บอกครอบครัวซะไม่ต้องห่วงเออ เดี๋ยวผม ผมหรือฉันจะเข้า เข้าห้องเงียบก่อนนะ เข้าห้องเงียบเข้าห้องสงบก่อนนะ จากนั้นก็เข้าไปก็ปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เเราจะนั่งกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงพอไหมสองชั่วโมงไหมสามชั่วโมงพอไหม เอาให้นานทีเดียวสักสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะ เราทำงานอย่างอื่นเรายังทำได้ เราเข้ามุหามุมสงบแล้วก็นั่งดูกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ จากนั้นก็นับถ้ามันเผลอไปก็นับอีกก็ได้เอ๊ะมันทำไมมันเผลอวะนับดูสิหายใจเข้านับหนึ่งนับสองนับสาม หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามหายใจออกนับสี่นับไปเรื่อย จนถึงร้อย แล้วกลับมาอีก นับตั้งหลายหลายครั้งมันไม่เผลอแล้วยังค่อยพุทโธต่อ นี่แหละเป็นการฝึกสติ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่นี่แหละการภาวนาเนี่ย ไม่มีอันไหนที่จะยิ่งใหญ่กว่าการภาวนา ให้ทานรักษาศีลสู้ภาวนาไม่ได้ นี่นี่แหละนี่แหละการสร้างกุศล เข้าเข้าอยู่อยู่ในมุมสงบแล้วพุทโธพุทโธพุทโธ พอจิตใจเน่งสงบเท่านั้นแหละ จิตใจจะเย็นสบายมีความสุขมองเห็นเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆได้ มีสติสัมปชัญญะ ที่จะโกรธให้ใครที่จะโลภ โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ มันจะมองใจตัวเองทัน ควรจะทำปล่อยมากน้อยแค่ไหน ควรจะยึดอะไรควรจะปล่อยวางยังไง เป็นหน้าที่ของตัวเองแหละท่าน พอสติ อยู่กับตัวเองมันทันนะ ทันแนวความคิดของตนเอง นี่แหละ อันนี้แปลว่าเราปลีกวิเวกตามลำพัง ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเข้าป่าเข้าดง เข้าวัดเข้าวาอันนั้นคือ ก็ดีถ้ามันปลีกวิเวก ในส่วนนั้นไม่ได้เราก็ต้องมา ฟัง พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ที่เรารักเคารพนับถือเลื่อมใส วัดไหนก็ได้ไม่ใช่มาวัดหลวงพ่อแห่งเดียวนะ วัดไหนก็ได้ที่เรารักเคารพว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เราเรายอมรับได้เมื่อท่านแนะนำสั่งสอนแล้ว เราฟังได้ เราเชื่อถือ ถ้าหากว่าเราไปโกโลโกโสก็อย่างว่าอีกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแนะนำอะไร เผลอๆแนะนำไปในทางผิดก็ได้ ทางผิดไปใหญ่เลยแต่ ถ้าแนะนำไปในทาง ถูก ในสมาธิ นี่แหละ จิตใจของเราจะได้รับความสงบพอจิตใจได้รับความสงบเยือกเย็นนะเป็นพื้นฐานเป็นครั้งแรก ต่อไปจิตใจของเราจะ รู้จักและวิธีการเถอะ นี่แหละให้รู้จักวิธี ปลีกวิเวกสำหรับตนเองเรื่องภาวนา นะ แต่เรื่องทานเรื่องศีลเราก็ทำมาพอสมควรแล้วนะ แต่เรื่องภาวนาเนี่ยพวกเรายังย่อหย่อนอยู่ หลวงพ่อดูดูแล้วศรัทธาญาติโยมลูกหลานไม่ว่าใครๆละเผลอๆพระของหลวงพ่อยังย่อหย่อนอีกต่างหาก เรื่องจิตภาวนา เพราะได้ให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ปลีกวิเวกอย่างที่ว่านะปลีกให้เป็นส่วนตัว ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องปิดโทรศัพท์ปิดโทรทัศน์วิทยุอะไรทั้งหมด คือเข้าคือเข้าห้องเงียบพูดง่ายๆ เข้าห้องเงียบ คือปลีกตัว จากนั้นก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ ให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก นี่แหละ ถ้าทำได้อย่างนั้นนะเลิศประเสริฐนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะเป็นการฝึกสติกับตนเองอีกต่างหาก และสติอยู่กับตนเอง สติในใน เป็นที่สำคัญ ในที่ทุกสถานในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่ออีกเรื่องสติ ถ้าคนเฒ่าคนแก่สติปั๊มปั๊มเปิดเปิดเราเราเราดูเป็นยังไง ถ้ามาเกิดกับเราเราเป็นยังไงถ้าสติของเราดี รู้เท่ารู้ทันการพูดจาพาทีก็มีสติอยู่กับตนเอง อันนั้นจะไม่เลิศกว่าเลย เพราะนั้นท่านจึงว่าสติ สำคัญในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ พวกเราฟังเอาไว้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ส ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต อาจารสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง
สังเกปัสสะโยยัสสติ
อุชูภูตันจนัสนัง อันดาริโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสถานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธา
นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต